หัวผมจะซื้อสัตว์เลี้ยงมากิน
ตั้งตั้งกระทะ
เฮ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันจะรอดตาแล้ว มันคงไม่ไปไหนแล้วว้าว ไอ้เหี้ย ประเด็นคือเราไม่รู้สภาพว่าแม่งฝนตกแล้วก็เดินของเราเล่นเตะเปื่อยไปเรื่อยๆจนผมกำลังสงสัยว่าร้านนั้นมันยังจะเปิดให้เราอยู่ไหม สวัสดีครับทุกคนครับผมต้าครับ เนื่องจากว่าผมเพิ่งมาอยู่แก๊ง HI-END และแก๊ง HI-END จะมีวัฒนธรรมวัฒนธรรมหนึ่ง นั่นก็คือใครก็ตามที่มาอยู่แก๊ง HI-END แล้วมากรุงเทพทุกคนต้องไป <laughs> ซื้อสัตว์เลี้ยงที่จตุจักร
ซื้อสัตว์เลี้ยงอีกแล้วเหรอ <laughs> มันจะเหลือตัวอะไรให้เลี้ยงเนี่ยนอกจากตะขาบเนี่ย
กิ้งกือ
เหรอ นี่คือเก็บข้างทางก็ได้มันไม่
ค้างคาว
ค้างคาวก็จับอุ้มไม่ได้แต่มันกัดเป็นโควิด
ตัวผมเลี้ยงแมวมากินเลย
เออโอเค
วันนี้เราจะซื้อสัตว์เลี้ยงมากินกันนะ ตอนนี้เราอยู่นนทบุรี
อืมก็เดี๋ยวทำไมก็ปากเกร็ดปะ
แล้ว เราต้องนั่งนนทบุรีจากสายสีม่วงไปต่อสายสีแดงแล้วก็จากสีแดงไปต่อบักเขียว เอ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่แล้วต่อม่วงไปนั่งชมพูนั่งชมพูไปเขียวแล้วเขียวไปจตุจักร
ให้ตายเถอะคนเขาจะรู้เรื่องไหมเนี่ย
ต้องเข้าใจสิก็ไปอ่านดูในแมปสิไม่กี่สายอะ เกิดการผิดพลาดทางทางเทคนิค
เมื่อมีความแบบเด็กบ้านน่ะมันอยากนั่ง เอ็ม อาร์ ที รอบมันไม่ใช่คนกรุงเทพเนาะมันอยากนั่ง เอ็ม อาร์ ที แม่ นี่บ้านอยู่นี่ค่ะบ้านอยู่นี่มันลง เอ็ม อาร์ ที สามัคคีเพื่อที่จะไปหมอชิตไปจตุจักรมันนั่งมานี่ เปลี่ยนสถานี เดี๋ยววะนี่หมอชิตอยู่นี่คือมันอ้อมทำไมไม่นั่งจากตรงนี้บ้านอยู่ตรงนี้เนาะมานั่งสายสีม่วงตรงนี้แล้วก็ลงมานี่ลงลงเตาปูนแล้วก็มานี่ใกล้กว่า อยากนั่งรถเล่นเหรอลูก
ไม่ตอนแรกผมก็จะจับมันอยู่ตรงนี้
จะจริงอยู่ตรงนี้บ้าเลยอันนี้วัดภาษี เอาไงดีเราจะเปลี่ยนเป็นสามสายไหม
ถ้าจะอ้อมเล่นทำไมเราก็กลับที่เดิมไป
ถ้าเรากลับกันก็เป็นสามสายนะเป็นสายสีชมพูสามสถานีสีม่วงห้าสถานีแล้วก็สีฟ้าสี่สถานีเออ
Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up.
แกเชื่อฉัน
เชื่อว่า
เชื่อฉัน
เชื่อว่า
นั่งรถกับฉันไม่มีหลง
ก็พี่นั่งแก๊ปแก๊ปต่ออะไร เอ็ม อาร์ ที เอ็ม ทีต่อ บี ที เอส บี ที เอส ต่อแก๊ปเอ้ยต่อวินอีก
วินมอไซค์ไม่ก็ไม่เคยนั่งจากฝั่งนู้นมาไง เอาไงดีเรา
เราคุยกันให้เสร็จก่อน
ตอนนี้ อ่าคุยว่า
ตอนแรกผมรู้ว่าผมผิดจริงๆตอนที่ผมพาพี่นั่งบิน เอ็ม อาร์ที
ไม่
ไปทั่ว
ก็คือหายกันใช่ไหม
ประเด็นก็คือ
ไม่หายกันแล้ว
มันนั่งใส่ซิมเงินมามันมีให้ลงกำแพงเพชรมันก็เข้ามาอยู่ในจตุจักรบอกให้ไปส่งตรงสวนจตุจักรเพื่อนั่งวินต่ออีกสี่ห้าสิบบาทเพื่ออะไร
มันจะได้มีหลายๆมูดหลายๆอารมณ์เวลาเราเดินทางน่ะไม่ใช่แค่แบบไปแค่รถไฟอย่างเดียวมันน่าเบื่อเราต้องนั่งมอเตอร์ไซค์ด้วยให้แบบว่าเฮ้ยมีแบบ feel ลมพัดผมแล้วผมมัน feel อะไรอย่างเงี้ยให้แบบให้คนมันดูเขารับรู้ถึงบรรยากาศรอบๆว่า ดีแค่ไหน
อะไรถ้ามีมีกล้องอ่ะ
ไม่มีกล้องก็ลงกำแพงเพชรไง
เห็นไหม
ตอนนี้เราก็อยู่ถึงตลาดจตุจักรไว้เสียงดังมาก
อืม อืมกลิ่นคือแบบอืม วันนี้เราจะไม่ซื้อนก
โอเค ใช่ไม่ซื้อนก
ไม่ซื้อหมา
โอเคเดี๋ยวพาไปดูตรงนู้นก่อนมีเยอะมากมีตั้งแต่มันเนี่ยเนี่ยนี่อยู่ข้างๆนี้แต่ว่าเราไม่ไปทางนี้
ที่ไหนอ่ะ พี่กัด
พี่ครับสีดำนี่งูอะไร มีพิษไหมครับ อ่อนๆตกใจคิดว่างูสามเหลี่ยม อ๋อบ้องทองพิษอ่อนๆถ้าเกิดสมมติว่าเราให้เอานิ้วไปให้เขากัดนี่ก็คือ
สวบ
ได้
โอ้พี่ครับ
พี่เขาบอกแล้วแต่มึงเลย
อันนี้กล่องอันนี้งูตัวเท่าไหร่ล่ะครับ
เดี๋ยวเราเราคุยกันก่อนเราคุยกันก่อนเอางี้เราต้องถามแกว่า
ว่า
มาจตุจักรเพื่อซื้อสัตว์เลี้ยงใช่ไหมงบเท่าไหร่
ไม่เกินพัน
อ่าไม่เกินพันก็ถามพี่เขาเลย
วงเล็บรวมทุกอย่างแล้ว
อืมก็ถามพี่เขาว่าแบบในร้านอะไรไม่เกินพันเดี๋ยวเขาชี้ดูเอง
แกะไงไม่เกินพัน
ฮะ แพะค่ะ
เอ้าคือแพ้เหรอคิดว่าแกะ
ค่ะ
โอ้
ร้านนี้แหละที่ Mr.peud มาซื้อตัวเนี้ย เชื่องนะไอ้ตัวนี้เชื่องมาก ไม่วิ่งไม่อะไร จับได้ไหม
เดี๋ยวมันก็จะสบพี่เองครับ
กล้าไหม
Very hard.
แล้วถ้าเป็นงูกล่องเล็กๆอันนั้นเท่าไหร่
ตอนไหนพี่
งู
สองพันหกครับตัวนี้
สามพันหก
ครับ
อืม
ถ้าตัวนี้ผมให้พี่ได้พันเดียวนั่นแหละแบบเนี้ย พันเดียว
นี่ตัวละพันใช่ไหมครับ
ใช่ครับตัวละพันตัวละพันจริงๆผมขายสองพันนะผมให้พี่พันเดียวอันเนี้ยมันเป็นคิงไงพี่พอมันจะแพงกว่าเขาขายอยู่สามพันห้า ผมให้พี่สองพันหกอ่ะ
อ๋อ อันนี้คือมีตัวละพันคือสี่ตัวนี้
เนี่ยแต่กล่องเนี้ยหนึ่งหนึ่งกล่องสองกล่องสามกล่องสี่กล่องเนี้ยผมให้ตัวละพันหมดเลย
ผมมีในใจละ
ติดใจตัวไหนติดใจตัวไหน
มันมีงู
งูแน่เลยแม่ง
<laughs> มันมีงูตัวละพันอยู่อย่างนั้นนะ
อ๋อ ก็ได้อยู่นะ
มันตรงกับ budget แล้วก็มันดูแลง่ายประเด็นคือมันไม่ต้องให้อาหารบ่อยไง
อืม อ่า
แล้วมันแล้วมันอยู่ที่เย็นได้แบบมันมันอยู่ในห้องแอร์ได้ไหมวะ
อยู่ ชื้นชื้นปกติก็อยู่ข้างนอกได้ไม่ต้องดูแล้วแต่สายพันธุ์ด้วยว่ามันชอบชื้นหรือชอบเย็นหรือชอบอะไร
ก็เขาบอกว่าปกติขายตัวละสองพันแต่เขาให้พันเราพันหนึ่ง
จริงเหรอ
แต่ในใจคิดว่ามันตัวละพัน
เขาพูดให้มันดูแบบแพงใช่ไหม
มันน่าจะเป็นเพราะว่าเขาเป็นแบบเหมือนเพาะเลี้ยงหรือเปล่าแล้วมันเป็นลูกมันอย่างเงี้ย
อ่าก็เลยมีเยอะ
มันก็เลยแบบเขาเลยแบบไม่มีต้นทุนไง
เออ กระรอก เชื่องมากเลยอ่ะ
เฮ้ยผมรู้แล้วมันมีตัวนี้ผมอยากจะเลี้ยง sugar glider
มันก็ศัตรูมีเยอะ
มีตัวไหนอะ
ในห้องกังฟูไงเป็นสิบก็รอลูกมันออกมาถ้าเกิดสมมติอยากเลี้ยงจริงๆอ่ะรอลูกล็อตต่อไปออกมา
มีด้วยเหรอผมไม่เคยรู้ว่าสตูเรามี sugar glider
มีค่ะตอนแรกเลี้ยงไว้แค่สองตัวแล้วมันก็ออกมาเป็นลูกอีกแปดตัวแล้วมันก็ออกคอกต่อไปอีกจนมันจะเต็มตู้แล้ว
ผมไม่เคยเห็นว่ามันจะเลี้ยงเลย
มีมีมันอยู่ในกรงข้างๆไก่เลยมั้งแหละ อุ้ยเมียแค่ อุ้ย
<laughs> เออมีแค่ตัวเท่าไหร่ล่ะครับ
Meerkat เหรอครับ meerkat ตัวละหมื่นห้าครับผม
เมียแค่ไอ้แทนไอ้
ถ้าตัวเล็กหมื่นสอง
ไอ้แทนมันเลี้ยงแล้ว
ตัวเมียหมดเลยเชื่องมากเชื่องทุกตัว
มีแค่ตัวละหมื่น
อืมประมาณนั้นแหละ แกมันเชื่อง ลิงอันนี้ลิงมาโมเสสก็น่ารักดี
มันจะเป็นมันจะใหญ่กว่านี้ไหม
เออตัวแค่นี้แหละไซส์นี้เลย อืมไซส์นี้แหละ
แต่ว่ามันตัวละสามหมื่นห้าผมรู้อย่างเดียวถ้าผมมีเงินเมื่อไหร่ผมจะมาเลี้ยงลิง
เลี้ยงลิง
แน่นอนลิงมันเป็นสัตว์ที่น่าเลี้ยง
ไม่มันน่าเลี้ยงมันน่ารักก็จริงแต่ว่าพอถึงเวลาจริงๆมันดื้อไงมันแบบมันสั่งมันอะไรไม่ได้
เอ้า นั่นแหละคือสิ่งที่ผมต้องการ มันนิสัยเหมือนผมสั่งอะไรไม่ได้
ดื้อชิบหาย
เอาเราต้องเลี้ยงสัตว์ให้เหมือนเจ้าของเขาจะบอกว่าสัตว์เลี้ยงเราจะหน้าเหมือนเจ้าของ
เออไม่งั้นเลี้ยงไม่เลี้ยงอากงไปเลยล่ะ
เออ บอกว่ามันดุเกินผมไม่ได้ดุขนาดมัน ตัวอะไรก็ไม่รู้จะไม่เลี้ยงมันเด็ดขาด มันคงไม่ไปไหนนะว้าว
มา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 ไปหาเพื่อนมึงไหมมา
เฮ้ย อุ้ยบอกว่าผมจะซื้อสัตว์เลี้ยงมากิน
ตั้งกระทะ
เฮ้ย
อันนี้ก็ออกข้างหน้าเหมือนกัน มันก็จะเป็นพวก exotic pet มันจะเป็นสัตว์สัตว์แปลก
อ่ะ
มีหมา มีกิ้งก่า มีนู่นนี่นั่นกระโปรงกระปอม
หมามันแปลกตรงไหน
หมายถึงว่ามีสัตว์แปลกแล้วก็มีพวกหมาอะไรอย่างงี้ไง สรุปเล็งงูไว้ใช่ไหม
เลี้ยงงู
มันเท่เหรอ
เฮ้ยถ้าเราเลี้ยงงูแล้วมันเชื่องได้มันจะโหดมากเลย เป็นเลี้ยงต้นไม้แทนได้ไหม
เลี้ยงต้นไม้
เฮ้ยแต่ว่าสมัยก่อนผมชอบเลี้ยงต้นไม้มากกว่า
เลี้ยงเหมือนกัน เมื่อก่อนนี่เลี้ยงสวนขวดสวนขวดแบบปิดฝา
อ๋อ
เออ มันไม่ต้องรดน้ำบ่อยไง
ผมอยากจะบอก เฮ้ยผมอยากไปร้านที่ผมเคยซื้อหมาไว้มันจะมีไอ้ตัวหนึ่งที่ต้าเลี้ยงอยู่เนี่ยมันชื่อบักเตเต้
<laughs> ไปเลี้ยงหมาเหรอ
ต้าเอาไม่ต้าเอาเต้เต้มาจากที่นี่นะ
หรอ
ใช่ต้ามากรุงเทพเสร็จแล้วตอนนั้นต้ามาปั๊บเพราะว่าหมาตัวแรกมันกัดน้องต้าพ่อต้าก็เลยจับมันไปปล่อย
อืม
ต้ากลับมาต้างงอ่ะเอาไอ้ที่อยู่ที่หมาก็หายไปเลยเสร็จปั๊บก็เลยไปมาหาซื้อหมาเพราะว่าน้องตอนนั้นน้องก็ดาวเพราะว่าหมาโดนปล่อย
อืม
ก็เลยมาหาซื้อแล้วต้าก็ไปเจอบักเต้เต้มันเป็นปอมไอ้เหี้ยเจ็ดพันเกือบหมื่น
โอ้โห
เขาลดให้แล้วก็รวมของทุกอย่างกลายเป็นเหลือเจ็ดพันพอดี
อ่า
เสร็จแล้วหาวิธีกลับไม่ได้วางใส่กระเป๋าปิดคุมปั๊บแล้วแม่งพากลับแม่งเลย
อ่า
นั่งรถทัวร์กลับ
นั่งรถทัวร์กลับด้วย
ทำไมอ่ะ
เออ เฮ้ย เอา
พี่ก๊อต ซื้อและคุณให้หน่อยสิ ฮะ
เอาจริงนะและคุณมันน่ารักนะ
อ่ะ
เคยคิดจะเลี้ยงแต่เขาบอกว่าและคูนมันเป็นสัตว์ที่แบบว่าถ้าเอาไปเลี้ยงในบ้านอ่ะเก็บของต้องเก็บดีๆไม่งั้นแม่งจะอย่างนี้เลยนะมันจะลื้อออกมาเออ
จะคุยเลยเหรอ เฮ้ย กิ้งก่าละ พี่ก๊อตจิงโจ้ป่าเลยไหม อุ้ยจิ้งจอก
น่ารักเนาะ
จิ้งจอกนอน
ดูดีดูน่ารักทำไง
อ่า
เฮ้ยดูมันเชื่อง
อ่า
เออ
อ่า
เป็นเด็กพร้อม
อ่า
อยากรู้ราคาไหมล่ะ
ซื้อให้หน่อย
อยากรู้ราคาไหมล่ะ
ทำไม
อะไร หลักแสน
ไปเราเดี๋ยวไปดู เราค่อยคุยกันใหม่เรื่องเลี้ยงไอ้ตัวนั้นแล้วกันนะจริงจังไหมนี่
เอาจริง ฮะ
จริงจังไหมหลักแสนจริง
เป็นเป็นหนึ่งเขาหลักแสน
เชี่ยหลักแสนเลยเหรอ
ใช่พี่เคยเห็นเขาขายกันตัวละสามแสนนะแล้วขายถ้าขายคู่กันนะก็ห้าแสนสองตัวห้าแสน
อุ้ยอ้วนตับ <laughs>
มันจะเหมาตู้หนู
จริงๆนะในใจอยากเลี้ยงอยากเลี้ยงไอ้จิ้งจอก
ไม่เอา ไม่เอาจิ้งจอก
ถ้าจิ้งจอกมันน่ารักนะพี่ดูถ้ามันแค่นอนเฉยมันก็น่ารักแล้วอะ
ไม่สนใจ เคยเห็นมีมใน ยูทูบ ไหม อย่าดื้อด้วย
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
อุ้ยอุ้ยอุ้ย มึงเกือบโดนขวิดแล้ว
ไอ้เหี้ยยังไม่ทำอะไรให้มันอยู่ดีมันก็จะขวิดซะเฉยเลยไอ้เหี้ยหายใจแวบ
เออ
ใจแวบเลยเห็นเลยมันชอบเอาแบบเข่าชนกันอย่างเนี้ย
เออเออ
ไอ้ดีแม่งเกือบโดนชนรู้เลยขาหักแน่ๆถ้ามันชนจริงๆอ่ะ
เออ
เชี่ย มันจะรอดได้แล้ว พี่บอกว่าผมจะซื้องูมันแปลกใช่ไหม
อืม
แล้วพี่จะซื้ออะไรนะ
พี่จะซื้อทารันทูล่า
มันคือสัตว์อะไร
แมงมุม
แล้วมันแปลกไหม
ไม่แปลก
ไม่แปลกก็และ
ก็ เจอได้ทั่วไป
แมงงูว่าแปลกแต่แมงมุมบอกว่าไม่แปลก
ไม่แปลก
ถ้าแมงมุมพี่ไม่แปลกอ่ะมันไม่มีตัวไหนที่แปลกแล้วแหละ
เนี่ย หน้ามันดูเซ็งๆดิ มันดื้ออ่ะโอ้ยแล้วเล็บมันแหลมมากเลยอ่ะ เนาะ
อืม เฮ้ยยาย
เออ
มันจะกัดนิ้วต้าเมื่อกี้นี้มันกอดแล้วก็ยังงับแล้วตัวอะไรก็ไม่รู้จะไม่เลี้ยงมันเด็ดขาด
เหรอ
พี่ก๊อต
ฮะ
เหนียวไหม
เหนียวอีกแล้วว่ะ
สนใจมีเพื่อนไหมให้เป็นเพื่อนกับพิซซ่า
มาม่า
<laughs> แมวมันเหมาะสำหรับคนที่แบบชอบการดูแลเอาใจใส่แบบยังไงดีอ่ะหมายถึงเราอ่ะชอบเอาใจใส่มัน
อืม
เพราะว่ามันจะไม่สนใจเรา หลังจากที่เราดูมาตั้งนานแล้ว
ค่ะ
แน่นอนว่า
เราจะเอาตัวนั้น
เราหิวข้าว
อ้าวเหรอหิวก่อนละ เออใช่ยังไม่ได้กินอะไรเลยอ่ะ
<laughs> จริงๆผมภารกิจผมในใจผมนะผมอยากมาตามหาร้านที่ผมเคยซื้อหมาไอ้เต้เต้ไป
อ่า น่าจะย้ายเพราะว่าจะรู้จักอ่ะมันเปลี่ยนแปลงตลอดเพราะว่าปกติร้านเนี่ยมันเป็นร้านขายสัตว์ exotic ที่พี่อู๋เคยมาซื้อ
ไม่ไม่ไม่ ฟังก่อนไม่ผมผมไม่เคยมาร้านแบบนี้นะผมไม่ได้ซื้อหมาร้านแบบนี้นะผมซื้อตามแบบตอกซอยอ่ะ
หรอ
แล้วเป็นหมาแบบเขาเลี้ยงไว้ในกรงไว้แบบ
โอ้เขาน่าจะ
ไม่ได้ดีขนาดนั้นแล้วไปเป็นบ้านคนอยู่ในนั้นเลย
ฉัน อ่ะเอาจริงๆฉันว่าเขาน่าจะปล่อยหายไปไหนแล้วไม่รู้
พี่ก๊อตเขาห้ามสัตว์เลี้ยงเข้าพี่ก๊อตเข้าได้เหรอ
ไม่ฉันเป็นแมว
อ๋อคือเขาห้ามเอาแต่หมาเข้า
ใช่ใช่ใช่ อุ้ยหมา โอ้
โอ้
อุ้ยอุ้ยชอบชอบตัวนี้ชอบไอตัวไอตัวที่มันเป็นลายจุดอ่ะ เขาเรียกว่าอาเซเชียนเหรอ
พี่ก๊อตเข้าไปไหม
น่ารักไม่เข้ากลัวมันกัด
เข้าไปไหม อยากเข้าอ่ะเข้าไปปะ
ไม่เอา
เข้าไปปะ
บ้า เอาเป็นคาเฟ่หมาเหรอ
ใช่มันเป็นคาเฟ่หมา
เอาเข้าดิเอาเข้าเราดิรออะไรอ่ะ มันพากูมาเล่นหมาแล้วมึง ไอ้น่ารักอ่ะแกดูดิ น่ารักมากเลยอ่ะอุ้ยชอบตัวสีขาวอ่ะโอเคอันนี้เดี๋ยวมีที่ใส่ที่ครอบรองเท้าให้ด้วยนะฮะไม่ต้องถอดรองเท้า
เราบอกเราจะมาซื้อสัตว์
<laughs> นี่เหมือนไอรีเลยหนู เนาะ โอ้โหน่ารักจังวะ
พี่ก๊อตเข้ามาถ้าสนใจตัวแรกถ้าเจอกังฟูอ่ะ
เอาจริงมีทั้งกังฟูแล้วก็ไอรี ไอรีอยู่ไหนวะอุ้ยมันน่ารักมาก
โอ้
โอ้โห
มันเล่นแต่แล้ว
มันโคตรดื้อเลยนะไอตัวนั้นอะไอตัวไอตัวสีลายๆอะโอ้อะโอ้อะโอ้ หนูขอผ้าได้ไหมลูกอ่ะ
พี่ก๊อต พี่ก๊อตมันนี่ขึ้นมา
ดูดูดูมันแย่งกันแย่งกันดูแย่งกัน โอ้
ดีโม วิววิวไปเอาที่ไหนมาเล่นเนี่ยฮะ
โอ้โห
ถ่ายรูปก่อนมาถ่ายรูปเลย
มันคงไม่ไปไหนนะว้าว ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
อะไรเนี่ย อันนี้คือหมู
ลินดาไม่โดนเพื่อนลูก
หลับแล้ว
เหรอ
พี่ก๊อต หน้าเหมือนพี่ก๊อตเลย แกเองตัวเอง อุ้ย
หัวมัน
เฮ้ย
ว้า
เรียบร้อยพี่ก๊อตโดนขัง โดนขัง
คิดถึงไอเลีย
ไอเลียมันเสียไปกี่ปีนะพี่ก๊อต
ปีหนึ่งมั้งปีหนึ่ง
ปีเดียวเองเหรอ
Free flowing, sailing with the wind, not knowing how this story ends. Kind and brave, I know you'll find a way. Live your truth and good will.
มา
แป๊บนึงนะ
หลังจากนั้นนอน นอนโดนหมาคีบที่นอนทัวร์เรากันแล้ว
<laughs> โอ้โหแบบวุ่นวายมากหมามันเยอะแบบไม่เคยเจอหมาเยอะขนาดนี้มาก่อน
เฮ้ยจริงมันมีไอ้คาเฟ่ใหญ่กว่านี้อีกนะ
ฮะ
มันเป็นจริงๆมันเป็นคาเฟ่ใหญ่เลยนะ
หรอ
อันนี้คือแบบเล็กคาเฟ่ใหญ่ถ้าเคยไปแล้วรอบนึง
รออยู่ที่ไหน
ใช่อยู่ในกรุงเทพเนี่ยแหละมันตามไอ้ชื่อตรงที่ไอ้หน้าป้ายเขา
อ๋ออ๋อสาขาเดียวกัน
เรื่องคาเฟ่
แต่หมายถึงว่ายี่ห้อเดียวกันใช่ไหม
ใช่ใช่แต่ว่าตรงนั้นมันจะมีแบบฝูงใหญ่กว่านี้แล้วจะมีปล่อยแบบแบบปล่อยสัตว์ไปรอบๆออกมาด้วย
ใช้คำว่าฝูง
เออฝูง แบบถ้าเป็นไซบีเรียนคือสู่ไฟสู่ฝูงของไซบีเรียนเท่านั้นเลยอ่ะ
เออ
ปล่อยออกมาให้เล่นอ่ะตามรอบแล้วกลับไปเที่ยวว่าออกมาเป็นฝูงอะไรเงี้ย
เออเออ
ยังมีรูปอยู่เลยหนุกแต่เลย
โอเค เมื่อกี้ตอนแรกเราบอกว่าเราจะมากินข้าวไปเล่นกับหมาเฉยเลย
ผมโดนเสียค่าเข้าไปสามร้อยหมดตูนแล้วครับ
ไม่แต่ฉันจ่ายค่าขนมหมาให้ไง
เธออยากกินขนมเธออยากให้ขนมมาเองเธออย่ามาพูดว่าฉันเธอจะให้ฉัน
ไม่ก็ตอนแรกอะหมามันไม่เล่นกับฉันสักตัวเลยฉันก็เลยแบบต้องหาอะไรมาล่อหน่อย
โอเคแล้วเราเจอกันหลังจากที่กินข้าวเสร็จแล้วก็ไปซื้อสัตว์เลี้ยงตัวนั้น
ไปดูงูกัน
รู้ได้ไง ไม่บอกเธอนะเธอ
ก็แกบอกว่าจะซื้องู
บอกไปแล้วเหรอ
อืม
เออครับผมจะซื้องู ประเด็นคือเราไม่รู้สภาพว่าแม่งฝนตกแล้วก็เดินของเราเล่นเปื่อยๆไปเรื่อยๆ
ใช่
<laughs> อยู่ในนั้นเล่นกับหมาเล่นกับแมวจนผมกำลังสงสัยว่าร้านนั้นมันยังจะเปิดให้เราอยู่ไหม
เปิดเปิดเขาบอกว่าเปิดสามทุ่มเอ้ยปิดปิดสามทุ่ม
เออ แต่ว่าฝนมันตกไงประเด็น
ก็เขาอยู่ในหลังคาไม่ใช่เหรอ
แล้วเรา
ไม่คือตอนนั้นน่ะที่มากับ Mr.peud ตอนนั้นก็ฝนตกเหมือนกันอย่างนี้เลย
แล้วร้านอยู่ฝั่งไหน
อยู่ฝั่งนู้น
เอานำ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 มาดูงูงูที่ไอ้ตัวละพันตรงกล่องนะ
ตัวละพันใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
คราวที่แล้วก็มาซื้อ bearded dragon ไอ้เปิดซื้อ bearded dragon ไปสองตัวฝนตกงี้เลย <laughs> ทำไมว่าเวลาเราถ่ายงานเราต้องฝนตกเลยวะ
ที่เดียวได้นะประเด็น
<coughs> ใช่
อันนี้มันคือพันธุ์อะไรเหรอครับ
ไอ้คอน ไอ้อันนี้คิงกับอันนี้คอนอันนี้คอน
อ๋อ อ๋อคอน
ใช่ครับคิงอยู่ข้างในไม่ดูครับกัดไม่เป็นพี่
ดุ ไม่ ไม่ดุแต่มันเลื้อยเร็ว
ใช่มันเละเร็วนิดนึงครับแต่ว่ามันสวยมากเลยสิ
เคยเคย ว้าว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 
ว้าว
มันมันเลื้อยเร็วมันมันก็เร็วมากอ่ะ
ใช่มันเร็วนิดนึงครับแต่ไม่เป็นไรพี่มันเล่นได้เลยครับเล่น
มันจะไม่หลุด
ไม่
หายตัวไป
<laughs> ไม่ก็ต้องเลี้ยงให้มันโตก่อนนะค่อยให้มันตัวใหญ่ๆก่อน
ใช่ค่อยๆเล่นกับมัน
<laughs> ค่อยเล่น
ค่อยๆเล่นกับมัน
มันมีสีอะไรบ้างเหรอครับ
มีมีลายสีอันนี้สีแดงอันนี้ สีนี้นี่ก็สองสี แดงกับ
อืมแดงเหลือง
เนี่ยพี่เรียกอ่ะอันนี้พี่ชอบตัวไหน
อ่า
ไม่ได้ชอบตัวเนี้ย
ตามใจเลย
อ่าตัวนี้สวยพี่ตัวนี้
ตัวไหนนะ
ตัวนี้
สวยมาก
เฮ้ยแต่ตัวนี้ดูเชื่องดูไม่ไม่เลื้อยไม่อะไรเลย
เอาตัวนี้ครับ
ได้
<laughs>
แล้วมันกินยังไงอะไรดูแลยังไงอะ
หนูหนูตัวเล็กๆอ่ะหนูแดงอ่ะตัวเล็กสุดอ่ะพี่โยนให้มันเลย ง่ายๆพี่ว่าแล้วก็ใส่น้ำให้มันถ้วยหนึ่งแล้วก็ได้ป่วยจริงๆกล่องหรือว่าเอากล่องเล่นมาใบ
หนูแดงได้ละ
อ่ะ
ได้งูละ
นี่แหละคือสัตว์เลี้ยงเป็นงูตัวแรกของผม
งูของฉันยังไม่มีเลยของฉันขอไอตัวที่มันชูคอตรงนู้นเลยได้ไหม <laughs> ข้างในตู้ใหญ่ๆ <laughs> ใหญ่พูด
พี่จะซื้อขิงผมเหรอ
เออ
ครับหนึ่งพันนะครับครับ
ซื้อนี้ไปแต่ง
โอเค
นี่นี่
แต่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 
เอาให้พี่เขาดูสิ <laughs> ให้ฉันดูทำไมเรา <laughs> อ่ะโอเคมาตอนนี้ตาตาก็ได้งู corn snake มาแล้วเป็นที่เรียบร้อยสีแดงเหลืองใช่ไหม
งูเราต้องแข็งแกร่ง
อ่ะงูเราต้องแข็งแกร่ง เดี๋ยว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  กล่องอยู่ข้างหลัง <laughs> เห็นเห็นอย่ามาอุ๊ยข้าวหมูทอดทงคัตสึเหรอคะซื้อที่ไหน <laughs> เดี๋ยว <laughs> ทำไมมันจมอยู่งั้นโล ไปหาแกล้งมัน
มันเป็น เป็นหมดพี่ก็ว่าผมจะเลี้ยงมันรอดไหม
รอดงูเอาจริงๆงูมันเลี้ยงง่ายคือสมมติว่ายิ่งถ้าตัวใหญ่อะเราให้อาหารแค่ครั้งเดียวก็คืออยู่สามารถอยู่ได้เป็นเดือนเลย
ผมจะวาง ผมจะวางมันไว้ข้างๆโต๊ะผมตอนที่ผมทำงานอยู่
เช
ผมจะเอามันไปกัดอากง
ระวัง เจ เค เอาไปเล่นเอาไปควงเล่นนะ <laughs> หมุนอย่างเงี้ย
ไอตัวนั้นยิ่งยิ่งยิ่งไม่รู้เลยสิว่าจะออกกันหน้าไหนยิ่งไม่รู้เลยสิว่าจะออกกันหน้าไหนออกกันหน้าไหน
เออ เออ เออ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
อลิสมีของเล่นมาให้อลิส
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมว่าผมจะซื้อสัตว์เลี้ยงมากิน
ไป
จะกินแบบ
ตั้งกระทะ
เฮ้ย
มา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 ไปหาเพื่อนหนึ่งไหมมา
เฮ้ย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 
เบลเบลเบล
ยา
แล้วอะชิบหาย
โอ้ชิต
ใครเปิดน้ำอะไรวะโอเคมาเดี๋ยว
แล้วเราจะกลับยังไง
นั่นน่ะสิเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยนั่งแก๊ปไปก็ได้เดี๋ยวตอนเนี้ยเราต้อง
เราต้องไปเจอกันที่ ขอนแก่น
ฮะ
เจอกันที่ขอนแก่น
โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ขอนแก่นนะฮะเราจะไปปิดคลิปที่นู่นเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องทำบ้านให้น้องซื้ออาหารให้น้องกินป้อนข้าวน้องแล้วก็เล่นกับน้องแล้วก็อมน้องเล่น
แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่ถึงบ้านพี่เจกันแล้วแล้วเราทุย
คลิปอะไรเนี่ย
คลิป
จะขโมยแมวผมอีกแล้วเหรอโอ้เดี๋ยวทำเป็นไม่เห็นไหม อ่าเชิญเชิญเชิญนี่เชิญนี่เต็มที่ไป
ไม่ผมซื้องูมาผมไม่ได้ขโมยมาพี่
ไหนน่ารักไหม เราไม่ได้ดูใกล้ๆเลย
อืม
อืมอุ้ยตัวนี้มันเชื่อง
อุ้ย
ปกตินิสัยของงู corn snake อ่ะ
คอนเหรอ
มันจะเป็น corn snake มันจะมันอย่างนี้เลยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอย่างนี้เลย
ไอ้เต้าข้าวโพด
อืม
พี่ได้ตามเสีย
อืมแต่ตอนนี้มาแบบเชื่องมากนิ่งมาก
ตอนนี้ผมญาติดีกับงูนะครับไม่ว่าจะงูไหน
อืม
ผมอยากให้มันเจองูเขียวให้เขียวหางไหมด้วย
โอ้
เคยเจอแล้วกับครูโจโฉไง
ไม่แบบไปจับแทนเขาเลยอ่ะ
เอออยากลองนะอยากมี skill แบบครูโจโฉ
โห น่ารักน่ารักมากแล้วตัวมันนุ่มๆลื่นๆเนาะ
อ่า ว่า
ดึกดิกดึกดิก ตั้งชื่อยัง
น่าจะ
ยังผมจะให้ทุกคน
น่าจะได้คำสองคำอยู่นะผมว่าเคี้ยว
ไม่ถึง
พี่จะกิน
ก็จะกรึบกรึบต้องจินตนาการดิคือไอเนี้ยมันมันไม่น่าจะมีเนื้อเยอะเพราะงั้นตอนเคี้ยวไปน่าจะเจอกระดูกที่แบบกรึบกรึบตัวมันไม่ใหญ่ด้วยกระดูกน่าจะอ่อน
ไม่น่า อืม คือ อ่า คือเราต้องตุ๋นนานๆหน่อยเพราะว่าเราสามารถเคี้ยวกระดูกได้เหมือนปลากระป๋อง
ๆอ่าคิดเหมือนกัน
พี่จำได้ไหมที่ต้นคลิปที่ผมบอกว่าผมจะซื้อสัตว์เลี้ยงมากิน
อืม
ผมว่ามีคนเลยจะกินแบบ
ไปตั้งกระทะ
เฮ้ย นั่นแหละผมก็เลยมาปิดคลิปที่บ้านพี่เจ๊กเพราะว่าผมอยากปิดแล้ว
เพราะว่า
โอเคงั้นเดี๋ยวคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้เนาะเพราะว่าเดี๋ยวคลิปหน้าจะไปทำอะไร
ผมจะไปซื้อบ้านให้มัน
นี่ซื้อบ้านใช่
หมายถึงบ้านมันบ้านงูไม่ใช่บ้านที่
อ๋อ
อ๋อ
บ้านบ้าน
เท่
โอเคแล้ว
เออ
คิดว่าทำ YouTube ได้ไม่ถึงเดือนนี้จะซื้อบ้านแล้วโห
ก็ซื้ออาหาร คลิปนี้ไม่ได้ลง
มาแรงชิบหาย
ใช่
นั่นแหละครับผมจะฝากทุกคนตั้งชื่อผมขอแค่หนึ่ง
บักต่อยไหม
ผมต้องการต่อเต่าแต่บักต่อยไม่เอา
บักต่อย บักเตี้ยบักตุ๋ย บักตุ๋ย
พี่ก๊อตเรียกมันว่าแตก
บักแตดอะนะ บักแตด
ไม่ใช่
แตก
ไม่ชื่อแบบติ๋มน่ารักดีนะตุ๋มติ๋มเลยเวลาเรียกน้องตุ๋มติ๋มมานี่เร็วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
นั่นแหละครับขอให้ชื่อดีๆที่ไม่ใช่ไอ้ที่ชื่อที่ทุกคนกล่าวมาเมื่อกี้นี้
กุชชี่เบล งูมันเลื้อยขึ้นมา
อยู่ที่เอลอย่า
อยู่ที่เอวยายากุชชี่เบลกุชชี่เบลเบลเบล
เอลอย่า
ว่ามันเฉามือตายแน่ๆอยู่ในมือพี่ติ๊กไม่กินก็ทรมานมันอ่ะ
มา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 ไปหาเพื่อนหนึ่งไหมมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหดูน้องนิ่งเลย นิ่งเลยลูกมา
สำหรับวันนี้ฝากเพื่อนๆพวกเราแล้วก็ฝากไฮเอ็นเจลลี่ HI-END ชานั่นแหละครับแล้วก็ฝากช่อง KOT GREEN ช่อง เจ เค แต่ว่าไปติดตามเยอะเลยช่องนั้น
ช่องนี้ดีครับช่องนี้ดี
ตอนนี้กินงูผมแล้วครับ
โอ้ยช่องเจเคคุณภาพคุณภาพนะช่อง เจ เค อ่ะ
เออ
เดี๋ยวช่องผมก็คุณภาพถึงตอนนั้นแต่อีกสักพักนะไม่ใช่เร็วๆนี้นั่นแหละครับสวัสดีสวัสดีราตรีสวัสดิ์
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บมั่ว
อู้สิวขึ้นเยอะเลยบ๊ายบาย
อลิสมีของเล่นมาให้อลิส
ใส่หน้าใส่หน้า
เฮ้ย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 